เกลเงินพอเหรอ มีเท่าไหร่ แล้วยังไงอ่ะ
ให้มันมาจ่ายให้
หมออีกแล้ว
อุ้ม
ฮะ
อุ้ม
แป๊บนึงมือเต็ม
อ้า
ไม่ว่าเดือนนี้มีวันอะไร
วันวาเลนไทน์
Happy วันวาเลนไทน์พี่ๆ FC ทุกคนนะคะ Valentine's Day ปีนี้ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
เดี๋ยวไม่ให้ยายมีแฟน
ทำไม อูล่ะ เฮ้ย เกล เกลแบบนี้มันไม่แฟร์นะ มันไม่แฟร์กับไอนะ โอ๊ย เครียด
เสียงพี่ไอ้ดูสิ้นหวังสุดๆเลยนะคะ โดนเพื่อนเกลสกัดดาวรุ่งแล้วล่ะค่ะ วาเลนไทน์ปีนี้พี่ไอ้ก็โสดไปก่อนนะคะ โสดเป็นเพื่อนเกลไปก่อนค่ะ
แล้วเกลมีอะไรให้ใครไหมเนี่ย
มีให้พี่อู๋กับพี่ใหม่
จริงเหรอ ไหนอะ
ไปสิ
เกลไปไหน เกลไปไหน
ไม่รู้
น่าอะไรอ่ะ
อันนี้ของพี่ใหม่
เกลรู้ได้ไงว่าพี่ใหม่ชอบคุกกี้ช็อกโกแลตเนี่ย
นี่ของอูเหรอ
ใช่
เกลมีอะไรให้คุณแม่ไหม
มีอะไรให้คุณแม่ไหม
มี
ไหนไปเอามาสิ
ดูดิ ไปเร็ว
ว้าว
แล้วดอกไม้ให้ใครคะเนี่ย โอ้ให้คุณแม่เหรอคะ โอ้โห ดอกทิวลิปด้วยนะเนี่ย
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
แล้วน้องรู้ว่าคุณแม่ชอบดอกทิวลิปเหรอคะ
น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ แต่ พี่ๆคะ รู้ไหม ใครที่น่าอิจฉาที่สุดสำหรับวาเลนไทน์ปีนี้
ไอ้ก็โม้แบบนี้
สวยก็ต้องได้เยอะกว่าเพื่อน
น้องเองน้องเองหายหน้าหายตาไป
ยายมีบ้าน
คุณแม่ไม่ใช่ไปลืมไว้ที่ไหนอีกนะ
ผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดสำหรับวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะ แอดมินยกให้คุณยายหนิงของน้องเกลพี่สายฟ้าพายุเลยนะคะ เป็นที่รักของลูกๆหลานๆทุกเทศกาลเลยค่ะ วาเลนไทน์ปีนี้ในบ้านคุณยายหนิงได้ดอกไม้เยอะที่สุดค่ะ
ใครให้คะยาย ใครให้คะ
คุณลูกค่ะ คุณลูกค่ะ
แล้วยายจะให้พวกหนูปะ
แจกให้ค่ะเรื่องเงินเรื่องทองอย่ามาพูด
เรื่องเงินเรื่องทองเขาไม่พูดกันนะคะพี่มอส คุณยายหนิงบอกไว้ค่ะ นอกจากได้ดอกไม้เยอะที่สุดในบ้านแล้วนะคะ ยังมี pocket money เล็กๆน้อยๆติดกระเป๋ากลับบ้านไปอีกค่ะ
มีเงินอีก
ไม่หนู
ยายปีใหม่ยายก็ให้ของขวัญบ้าง
อ๋อที่ยายที่ใส่ถุง
ยายดูเอาแบงค์เดียวพอไม่ต้องยกให้
ไม่เอาเหรอ
เอาแบงค์เดียวพอค่ะ
โอ้ย แบงค์เดียวไม่ให้